สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมอั้มเองฮะนะครับก็จะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับ ว่าตอนนี้นะครับมีดหมอของผมเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้พี่ๆหลายๆท่านรู้เลยนะครับ ปกติแล้วใน YouTube เนี่ยผมยังไม่เคยแบบเปิดจองเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับผมมีเปิดจองหลวงปู่เฮงนะครับ แล้วก็แม้แต่มีดที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็ช่างนะครับ ที่มีอยู่หรือจะเป็นรุ่นที่ราคาแรงๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถจองได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ หลักการในการจองเนี่ยนะครับ ต้องมีมัดจำนะครับ ต้องมีมัดจำแล้วก็ เพื่อให้เป็นหลักไว้ว่าพี่จะไม่ทิ้งของนะครับ เมื่อก่อนผมเคยให้เครดิตนะ สามารถจองปากเปล่าได้ ปากเปล่าได้นะครับ แต่พอไปไปมาๆนะครับ ตอนหลังก็นะครับไม่รักษาเครดิตกันนะครับ แล้วเราก็เลยเสียลูกค้าท่านนี้ไปเลยนะครับ เนื่องจากเขาก็เขินผม ผมก็ไม่ให้เครดิตเขานะครับ ก็กลายเป็นไม่ได้ซื้อขายกันไปเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับท่านที่อยากจะเอาเงินเนี่ยเอาไว้ใช้อะไรก่อน หรือว่ามีภาระต่างๆนะครับ บางท่านอาจจะแอบเมียเช่ามีดมั่ง คือพวกบรรดาเมียเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจเรานะครับ ว่าเราชอบอะไรนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆว่าสามารถจองได้นะครับ การจองของผมเนี่ยนะครับ ผมจะให้จองแบบว่าเนี่ย ใส่อันแต่อันนี้จ่ายแล้ว อันนี้จ่ายแล้วนะครับ อันนี้นัดหมายนะครับ เห็นไหม อีอันเมื่อกี้ไม่ใช่นะ อันนี้นัดหมาย 18 กุมภาเนี่ยก็มัดจำมา 500 แบบนี้ นะครับ ก็สำหรับท่านที่ เอาเงินไปใช้อะไรก่อนละกันนะครับ ผมเชื่อว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยมีงบแต่บางท่านอยากจะจองนะครับ แต่ถ้าใครสามารถปิดยอดได้เลยก็ปิดยอดเลยจะได้ไม่ต้อง ยุ่งยากนะครับช่องทางนะครับ การแอดไลน์ก็มันจะมีเบอร์ ผมจะขึ้นเบอร์ผมให้แล้วก็ไลน์ใครแอดไม่เป็นเนี่ยนะครับ ก็หาจังหวะให้ลูกหลานแอดมาให้นะพี่นะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ดูของกันนะครับ แต่ส่วนบางท่านก็ไม่มีไลน์ไม่มีลูกหลานไม่มีอะไรอะไรเลย ก็โทรบอกผมก็มีบริการปลายทางให้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยากให้พี่ๆที่สั่งปลายทางเนี่ยรับของจริง เพราะว่าผมเสียค่าจัดส่งไปให้แล้วนะครับ อยากให้พี่ๆเห็นใจตรงนี้นะครับ ว่าที่ผมเห็นแบบที่ผมแบบนี้เพราะผมเห็นพี่ๆหลายท่านที่อยากได้มีดหมอและ นะครับ ไม่สะดวกในการโอนจริง ๆ นะครับ โอนไม่เป็นนะครับ ต้องไปโอนที่ธนาคารอะไรเงี้ยก็อย่างนี้เลยนะครับ สามารถ เก็บเงินปลายทางได้นะครับ แต่ต้องรับของจริงนะครับมาดูเล่มแรกครับ เล่มแรกเล่มนี้คือรุ่นนะครับ พัดนพเก้านะครับ พัดนพเก้าก็จะอยู่ในกล่องนี่เลยปี64นะครับ สร้างน้อยมากๆนะครับ เล่มนี้ก็เปิดอยู่50,000เล่มนี้นะครับสำหรับ ท่านใดที่มีงบกันนะเลข2นะพี่นะ สร้างน้อยนะครับ เล่มนี้นะครับ อักขระก็จะมีนะครับ นะโมพุทธายะมะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะมะอะอุนะโมพุทธายะนะครับนะมะพะทะมะอะอุเล่มนี้ก็เปิดอยู่ 50,000 นะครับใครที่มีกำลังก็สามารถเก็บไปได้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านอยากได้แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะนะครับแต่สูงในตอนนี้อนาคตนี่ซื้อไม่ได้แล้วนะราคา 50,000 เนี่ยนะครับก็มีอีกหนึ่งอันนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะรีวิวทั้งหมดที่ผมมีเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับปฏิหารนะครับตอกเป็นลายเสือเพ่นจัดสร้างปี 64จำนวนการจัดสร้างเพียง599เล่มนะครับนี่ ใบ5นิ้วนะครับตอกลายเสือเพ่นสวยๆนะครับอักขระที่ตอกก็จะเป็นนี่เลยนะครับ พญานายะเนี่ยคือหัวใจพญายักษ์นี่อยู่รอบๆเสือนะครับอันนี้เป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับก็ออกอักขระด้านบนเป็นมะอะอุนะครับนี่ก็เป็นมะอะอุเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นนะครับนะโมพุทธายะ อุนะมะอะอุ นะครับแล้วก็ นะมะพะทะนะชาลิติมะอะอุนะครับอันนี้อักขระเกี่ยวกับคาถาคุ้มครองนะครับรวมกันไปแล้วคือพระคาถาแคล้วคลาดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวาระปกติที่มีเลขโค้ดที่มีโค้ดนะครับมีโค้ด นะครับนี่โค้ดของปี66ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่66ก็จะมีหลายแบบอย่างนี้ก็เปิดอยู่เล่มละ 1,200 นะครับเล่มละ 1,200 นะครับด้ามแกะเนี่ยราคาเท่ากับ5นิ้วเลยนะแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นทุนณเวลานี้ก็นะครับ ได้เล่มละ 1,200 นะครับแต่ว่าถ้าต่อไปที่ผมรับเข้ามาราคามันขึ้นเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับไม้พยุงนะครับ 1,200 เหมือนกัน นะครับส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ 1,000 บาทนะครับเป็นด้ามปากกาโค้ดตัวเดียวกันนะครับนี่ รับประกันแท้ทุกกรณีอันนี้เป็นสาลิกา นะครับแบบนี้ก็ 1,000 บาทนะครับหรือใครอยากจะได้เป็นไตรมาสนะครับไตรมาส66เนี่ย นะครับเป็น ใส่ซีลเดิมมาเลยเป็นไตรมาสรุ่นสุดท้ายนะครับสร้างเพียง599เล่มนะครับมีบัตรรับรองอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ครับรุ่นนี้เป็น นะครับวาระวันเกิดนะครับ100ปีนะครับนี่ อักขระที่ต่อก็เป็นนะครับอปะจะคะคะปะจะอะนะครับฝั่งนี้ก็จะตอกเป็นนะครับ ปะคะจะอะจะอะปะคะอันนี้เป็นพระคาถาหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับโค้ดจะเป็นโค้ดปุญญกโม64นะครับแล้วก็พปมพัดปุญญกโม100ปีนะครับ สวยงามนะครับ อ่ะ เปิดอยู่ 2,000 บาทครับ ต่อไปก็นี่ครับเป็นวาระพิเศษที่ นะครับนี่ ตอกได้โค้ดอยู่ด้านบนนะครับเป็นโค้ดปี64อันนี้จะเป็นโค้ดพัด100นะครับพัด100นะครับหลวงพ่อพัด100ปีมหาบารมีปุญญกาโมปี64นะครับอักขระที่ต่อก็โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับยันเถาะปืนแตกอันนี้นะ อันนี้ก็เป็นนะครับพระคาถาเปิดจิตระโชหระนางบทเต็มก็คือระโชหระนางระชังหรติโลกวิทูนะครับนี่ต่อไปก็เป็นยันนะซ่อนหัวนะครับหลวงพ่อเดิมได้ร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่สมัยก่อนเขาว่ากันว่านะครับหายตัวได้เลยนะครับ บทเต็มก็ณห้าโมปิดพุทธมิตรบางตัวทาล้อมตัวหายตัวณบัดนี้นะครับณจงโมจังงังพุทธกำบังทาละลายยะสูญหายนะครับทลายสูญเปล่านะครับต่อไปฝั่งนี้เป็นยันนะปัทมังนะครับของสายหลวงปู่เทศ นะครับนี่ อ่ะก็คล้ายๆกับยันนะซ่อนหัวนะครับ ส่วนอักขระที่ต่อตรงนี้ก็เป็นติติอุนิเป็นหัวใจพระธรรมจักรนะครับเล่มนี้เปิดไว้ 3,000 นะครับเล่มนี้นะครับ สี่เหลี่ยมๆนี้นะครับคือนวหรคุณ9นะครับก็จะตอกเป็นอสังวิสุโลปุสะปุพะ จะตอกเหมือนเดินม้าในหมากรุกนี่ อันนี้ก็เป็นนะครับแกะจากบทอิติปิโสรัตนมาลานะครับนี่ ถือว่าเป็นยันคุ้มครองที่ดีมากๆนะครับต่อไปก็เป็น นะครับ มะอะอุนะครับคล้ายๆกับยันนะปัตตลอดนะครับหรือบางท่านเรียกว่ายันใบพัดนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเรื่องมหาเสน่ห์มหาละรวยเนี่ยต้องเป็นยันนะรือชานะครับไม่ว่าจะเป็นเรียกทรัพย์ต่างๆนี่อันนี้เลยนะครับได้โค้ดตอกบริเวณนี้นะครับนี่เป็นงานตอกนะครับ ไม้ที่ใช้เนี่ยรุ่นเนี้ยไม้ที่ใช้เป็นไม้สาราเก่าหลวงพ่อไปชี้ไม้เองนะอันนี้นะครับไม้จะสวยมากให้ดูไม้ก่อน นี่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับมีมวลสารหลวงพ่อกลวยนะครับผงเกชโยหลวงพ่อกลวยผงพุทธคุณหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็ผงพุทธคุณหลวงพ่อพัดแล้วก็เกศาชั้นมาตามตำรานะครับต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น หลายๆท่านอยากได้นะครับไม้ขนุนมีน้อยมากๆนะครับเป็นปี65โค้ดปี65เป็นยังไงนะครับมีตรงมีโค้ดนะครับรับประกันแท้นะครับนี่ แล้วก็เป็นนะครับอาวุธเทพนะครับอาวุธเทพก็จะเป็นพวก จักรของพัดอะไรนะครับก็จะเป็น นะครับสักกะสะวชิราวุธังนะครับตรงนี้ก็เป็นกระบองขององค์พ่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เวสสุวรรณุสะเวสสุวรรณสะคทาวุธังนะครับอันนี้เป็นยันเถาะอักขระสวยงามนะครับต่อเป็นปี65นะครับ อันนี้เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะโมพุทธายะนะครับอันนี้เป็นหัวใจเปรตนะครับ ทุสะนโสจะเกรงกลัวต่อบาปมากนะครับแต่อันนี้เป็นดวงตาท่านยมนะครับภูตผีปีศาจเนี่ยจะกลัวนะครับกลัวมากๆนะครับ ยัมมนัสสะนยนาวุธังนะครับ ต่อไปเป็นนะครับ หัวใจพระอภิธรรมนะครับจิเจรุนินะครับนี่หัวใจพระอภิธรรม เหมือนรำลึกถึงนะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับต่อไปก็เป็นนะครับทุสาวุธนะครับนี่ก็จะเป็น นะครับ อารวกสะทุสาวุธังนะครับเป็นนะครับอาวุธของนะครับ อวกยักษ์นะครับนี่สวยงามนะครับถ้าเป็นวาระปกติจะไม่มีเลขโค้ดนะครับแต่ความเก๊แท้เนี่ยอยู่ที่โค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดของวัดนะครับวาระปกติคืออะไรนะครับหลายๆท่านยังงงนะครับวาระปกติคือมีดที่จำหน่ายหน้าตู้วัดนะครับเมื่อก่อนถึงกับต้องจับฉลากกันเลยนะครับจับฉลากว่าใครจะมีสิทธิ์ซื้อนะครับพอมีดมาครั้งหนึ่ง300เล่มเนี่ยสมมติมา300เล่มมา50เล่มเนี่ยนะครับคนมาเป็นพันเนี่ยมันไม่พอกัน นะครับก็ต้องต่อแถวใครมีสิทธิ์ซื้อก็ซื้อไปนะครับใครเจอไม่ได้ซื้อก็วันนี้ก็ฟาวไปนะครับอ่ะต่อไปอันนี้เป็นปี64ตอกเป็นลายเสมาเต็มใบทรงเครื่องอักขระจะตอกเป็นนะโมพุทธายะนะครับนี่โค้ดก็เป็นโค้ดพัด100นะครับ นี่ใบ5นิ้วเล่มนี้ก็1,800นะครับปี64นะครับเล่มนี้ไม่ได้บอกราคาเล่มนี้1,600นะครับเล่มนี้1,600ต่อไปเล่มนี้ปี65นะครับปี65เป็นไม้ประดู่แดงนะครับ ก็เปิดอยู่1,600นะครับ ก็เป็นนะครับหน้ากระสมพงษ์ นะครับแล้วก็เป็นนะครับอักขระที่ตอกจากหัวถึงหางเนี่ยคือนะครับพระเจ้า16พระองค์ นะครับก็จะว่าด้วยนะครับนะมะนะอะนกนะกะกอ นอะนะอะกะอังนะครับนี่ก็เป็น พระคาถาพระเจ้า16พระองค์นะครับกองงานคุณไสย108นะครับต่อไปนี้ก็จะเป็นนะครับอรหังพุทโธนะครับแล้วก็เป็นยันองค์พระที่เป็นคล้ายๆกับองค์พระปิตา นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นพระเจ้า5พระองค์นะโมพุทธายะ นะครับส่วนอันนี้คือสุดยอดเลยนะครับพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับก็จะเป็นอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินะครับต่อเป็นปี65หลวงพ่อพัฒน์นะครับไม้ประดู่แดงสร้างโคตรน้อยครับพี่ 1,600 บาทนะครับต่อไปอันนี้มีเล่มเดียวนะวางศิลาฤกษ์สร้าง500เล่มเท่านั้นนะครับ เลขโค้ดอะไรเลขโค้ด16เล่มนี้เปิดไว้ 4,500 บาทนะครับเป็นปี63ปีลึกสุดเลยนะ ปี63นี่นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับปี63ใครอยากรู้ว่าลายไหนมีเป็นอักขระอะไรบ้างนะครับไปย้อนดูในเพจผมได้เลยในช่อง YouTube ผมได้เลยนะครับนี่ สวยงามครับเปิดอยู่ 4,500 นะครับเล่มนี้นะครับ นะครับ สวยงามครับ 4,500 ต่อไปนะครับอันนี้เป็นวาระวันเกิดนะครับวาระวันเกิดก็เปิดอยู่ 4,500 บาทเหมือนกันสร้าง999เล่ม นะครับต่อไปก็เป็นพวกนี้นะครับ ด้ามงาพิเศษ นะครับปี64นะครับนี่ด้ามงาเป็นลายหน้าเกี้ยวนี่เป็นจานมือแท้ๆเลยนะครับเล่มนี้เปิดอยู่ 25,000 บาทนะครับใครสนใจก็ทักหาผมได้ นะครับอ่ะส่วนอันนี้ เหมือนกันแต่ไม่มีรอยจานเล่มนี้ก็เปิดอยู่นะครับ 25,000 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ถุงนะครับถุงผมก็มีแบบนี้นะครับ ถุงก็จะเป็นนี่ 2.5 ก็มีถุงละ100แต่ถ้าถุง5นิ้วนะครับถุงเนี่ยถุงผมจะหนามากเลยนะ150 บาทหนามีกระดุมแบบนี้ นะครับใครสนใจก็นะครับ ได้หมดแหละวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นด้ามงานะครับเป็นด้ามงาที่เป็น มีทะเบียนงานเรียบร้อยครับอันนี้นะครับเป็น ไตรมาส65นะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้จ่ายค่าน้ำค่าไฟวัด นะครับใครสนใจก็อยากจะจองหรือว่าอยากจะปิดด่วนอยากจะติดตามไปดูในไลฟ์สดในเพจก็ติดตามไปได้เลยนะครับ วันนี้ก็ผมอ้ำเองฮะ ไปแล้วครับลาไปก่อนอีกหนึ่งอันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นไตรมาส63 3,500 บาทครับสร้าง100เล่มเท่านั้นนะครับสวยงามเลย นะครับนี่แกะเป็นพญานาคนะครับสร้าง100เล่มโคตรน้อยนะครับผมมีแค่ไม่กี่เล่มเองอะนะครับ 3,500 ใครสนใจอยากได้ก็ทักหาผมนะครับ มีน้อยมากนะครับสวัสดีครับ